ทีเนี้ยเมื่อวานเราเพิ่งพูดว่า เมื่อมันเกาะเกี่ยวกันด้วยผลประโยชน์เกาะเกี่ยวกันด้วยเงินเนี่ยนะคะมันก็จะเกิดปัญหากันเกิดขึ้นเห็นไหมคะมันก็จะเกิดปัญหากันเกิดขึ้น เงินเนี่ยมันมีทั้งเกี่ยวกับยูทูบเบอร์ด้วยยูทูบเบอร์ก็กอบเกี่ยวกับจำเลยด้วยเงิน FC เนี่ยก็กอบเกี่ยวกับจำเลยด้วยเงินทุกสิ่งทุกอย่างคือข้องเกี่ยวกับเงินทั้งนั้นเลย ที่จำเลยเกิดมาเป็นจำเลยและเป็นไอดอลทุกวันเนี้ยก็เงินค่ะทุกคนเงินเนี่ยซื้ออิสรภาพของจำเลยให้มายืนอยู่ตรงเนี้ยให้มายืนอยู่ตรงเนี้ยก็เพราะเงินนะเงินทั้งนั้นเมื่อวานพวกเราก็ยังพูดไม่ขาดคำเรื่องที่จำเลยบอกว่า สรุปแล้วเนี่ย เราเนี่ย จะให้ ให้ยูทูบเบอร์ของพวกเราไลฟ์สด หรือว่าทำคลิปดีใช่ไหมคะ สุดท้ายเนี่ย ก็มีการประชุมกันเกิดขึ้น พอประชุมกันเกิดขึ้นก็กลายเป็นว่าการไลฟ์สดเนี่ย ทำไม่ได้ เพราะถ้าไลฟ์สดคือทุกคนมันต้องใช้ความไวในการลงคลิปไง พอไลฟ์สดปุ๊บเนี่ยนะคะทุกคน อ่ะคนก็จะไม่ทำงานช่องนั้นก็จะไม่ทำงาน พอไลฟ์สดปุ๊บช่องนั้นก็จะต้องไลฟ์ไปด้วย ดูสติกเกอร์ FC ไปด้วยแย่งยอดวิวกันด้วยหามุมสวยๆกันด้วยใช่ไหมคะแล้วก็คุยกับ FC กันด้วย ดังนั้นก็สรุปกันที่อะไรคะทุกคนการทำคลิป พอการทำคลิปเกิดขึ้นนะคะเมื่อวานบางช่องเนี่ยก็ตื่นสาย ก็มันไม่ใช่ระบบการทำงานนะทุกคน เนี่ยอันนี้ขนาดวันที่อะไรคะทุกคนวันนี้วันที่4งานเริ่มวันที่8เหลือเวลาอีกแค่4วันเท่านั้น แม่งยังเทปูนกันอยู่เลย ปูนก็เงินของ FC นะคะเทมันทุกพื้นที่เลยแต่ฉันเห็นจุดบอดของนาดงดอกอีกแล้ว ตรงไหนที่มันไม่มีเงินมันไม่มีเงินอย่างเดียวตรงไหนที่มันไม่มีปูนน่ะ เดี๋ยวพอมวลน้ำมหาศาลมันมาลงมันก็จะไปขังรวมกันอยู่ตรงนั้นขังรวมพอฝนตกฝนมันไม่มีที่ไปใช่ไหมคะมันก็จะไปกองกันทุกคนศาลาปู่ยศสุวรรณคานี่อันตราย ศาลาปู่ยศสุวรรณคานี่จะเป็นรวมน้ำมหาศาลเพราะตรงศาลานั้นไม่มีอะไรคะไม่มีปูน ตรงศาลาไม่มีปูนนะคะทีนี้เดี๋ยวก็จะต้องเทลาดปูนไปถึงศาลาเดี๋ยวต่อไปมันก็จะไปท่วมบ้านใครคะท่วมบ้านยูทูบเบอร์ไงน้ำไม่มีที่ไหลไงน้ำโดนกักกั้นโดนปิดด้วยปูนไง ห้องน้ำเนี่ยโดนน้ำขังแน่ๆโดนน้ำท่วมแน่ๆบ้านจำเลยชั้นเดียวใช่ไหมคะชั้นเดียวเข้าห้องลูกแน่ๆเข้าไปหมดแน่ๆน้ำไม่มีที่ไปน้ำเข้าแน่ๆสวย ปูนแม่งล้อมไม่หมดเลย ปูนตอนนี้ปูนค่ะปูนล้อมอาณาจักรของพวกคุณไว้หมดแล้วข้างหลังไม่ได้เข้าปูนบ้านยูทูบเบอร์บ้านยาฮิเตรียมรับมวลน้ำมหาศาลเอ้าน้ำออกข้างหน้าไม่ได้ไง น้ำมันออกข้างหน้าไม่ได้แล้วเพราะตอนนี้ข้างหน้าแม่งปูนทับหนาเพ่หนาเพ่นี่ปูนหนาขนาดนี้เลยถ้าจะเอาปูนออกงัดปูนออกไม่ได้แล้วนะคะณตอนเนี้ยเดี๋ยวโอ้เรามันแนะนำไม่ได้แล้วค่ะคุณแม่แนะนำไปงัดปูนออกไม่ได้แล้วค่ะ ปูนหนาขนาดนี้นี่เทปูนกันโอ้ยเงิน FC ฟรีเนี่ยคิวละ1,990เนี่ย60คิวลงไปในนั้นนะทุกคน อย่างไวอ่ะวันนี้ฉาบทั้งวันเมื่อวานฉาบทั้งวัน ใช่ที่เดิมมันเป็นนา ที่เดิมมันเป็นนาแล้วทีนี้พอไปอยู่ในนาปุ๊บอ้าวพอถึงหน้าฝนแฉะตอนนี้ก็เลยเอาปูนทั้งแท่งเลยค่ะปูนทั้งแถบเลยแต่ไอ้ตรงแถวบ้านตัวเองไม่ปูน สนุกเลยค่ะท่านผู้ชมเละตุ้มเป๊ะนะคะทีเนี้ย พองานเร่งงานตอนนี้เร่งมาก มุนีสวัสดีค่ะเพื่อนๆชมว่ามุนี รายงานข่าวดีนะจ๊ะเพื่อนๆชมเมื่อกี้เนี่ยว่าเขาไปห้องเทินเขาหัวเราะ ท้องน่าจะไปรวมกันที่ใต้ท้องงูเขียวค่ะ นะคะทุกคนแล้วไอเนี่ย ไองานเนี่ยมันจะเริ่มวันที่8วันนี้วันที่4วันที่5วันที่6วันที่7เหลือเวลาอีก3วันในการเทปูนแล้วรอปูนแห้งใช่ไหมคะไอ้นิกกี้ก็จับแขนมัดไว้ก่อน <laughs> เพราะว่าอะไรคะเพราะว่านิกกี้เนี่ยไม่สามารถที่จะเดินไปได้องค์พญานาคก็ต้องทำสีก็ต้องเร่งงานทุกอย่างเร่งแล้วสุมาเตอเจ้าองค์พญานาคนะคะโอ้โหแล้วมันมีอะไรที่มันเป็นเส้นๆอย่างเงี้ยค่ะดิฉันกลัวมันหักจังเลยนะคะเนี่ยดิฉันกลัวหักเหลือเกินนะคะงานเขาก็ทำสวยอยู่หรอกแต่ว่าดิฉันก็กลัวมันหักคนมันอาจจะร้ายหลายอะค่ะคนมันเมาก็ร้ายหลายนะคะรีบสิคะงานช้างค่ะ3วันแห่งการปลูกต้นมะม่วงจะได้สอยต้นมะม่วงกินแล้วไงคะ และทีนี้พองานรีบเนี่ย นะคะ ยูทูบเบอร์แม่งล้า ใช่ไหมคะยูทูบเบอร์ล้าสิ ยูทูบเบอร์เนี่ยต้องโอ้โหหามรุ่งหามค่ำติดนู่นติดนี่โอ้โหกว่าจะได้กินถูกไหมคะ มาเรียนสารเนกว่าจะได้กินต้นมะม่วงเนี่ยกว่าจะได้กินข้าวเนี่ยนะคะ ดึก แต่จำเลยแม่งอารมณ์ไหนไม่รู้ตั้งแต่เช้าตื่นตั้งแต่เช้าหรือนอนไม่หลับดิฉันก็ไม่รู้ว่าจำเลยอาจจะนอนไม่หลับก็ได้ นะคะชีวิตขออย่าได้ไปได้จิตเลยอ๋อดิฉันอยากไปอยู่นะคะฉันอยากไปดูอยู่เนี่ยนะคะทุกคน พอถึง3วันเนี่ยเหลือเวลาอีกแค่3วันใช่ไหมวันที่8เนี่ยต้องเริ่มแล้วนะวันที่8นี่คือหนังฉายแล้วนะวันที่8นี่คือหมอลำมาแล้วนะใช่ไหมคะวันที่8นี่แม่ FC วันที่8นี่คือโรงทานมาแล้วนะคือวันที่8ทุกสิ่งทุกอย่างต้องมาแล้วนะงานคือเร่งมากเลยค่ะ พองานเร่งปุ๊บยูทูบเบอร์เหนื่อยล้าใช่ไหมคะพอยูทูบเบอร์เหนื่อยล้าเกิดอะไรขึ้นยูทูบเบอร์ตื่นสาย พอยูทูบเบอร์ตื่นสายปุ๊บจำเลยไม่หลับไม่นอนหรือเปล่าจำเลยก็ตื่นเช้านะคะตื่นเช้าทำงานอยู่คนเดียว ทำงานอยู่คนเดียวพอยูทูบเบอร์ตื่นสายปุ๊บ ด่ายูทูบเบอร์ละตื่นตื่นตื่นทุกคนต้องตื่นตื่นต้องทุกคนต้องตื่นมาทำงานกันแล้วคือตื่นเนี่ยคือต้นมะม่วงต้องรีบขายสู่ทอดตลาดตอนนี้คือมะม่วงต้องรีบขายสู่ทอดตลาด ยูทูบเบอร์แม่ง ใครไม่มีเมียก็คล้ายๆยุคของนายโพธิไง ยุคของนายโพธิเนี่ยนายโพธิต้องเอาเมียไปด้วยเพราะนายทำงานเมียถ่ายคลิปถูกไหมคะอ้าวช่างพงทำงานช่างพงเมียถ่ายช่างพงถ่ายคลิปอ่ะกัปตันก็ต้องเอาเมียไปทุกคนต้องมีเมียเป็นคู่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 นะคะชอชอก็ต้องเอาเมียไปเพราะเมียต้องถ่ายคลิปผัวทำงานนะคะเพราะไม่งั้นไม่ทันค่ะการถ่ายคลิปคือกูลงไวกูได้อะกูลงไวกูได้อะดังนั้นเนี่ย FC ก็เริ่มเห็นละอ้าวไอช่องนี้มึงไม่ช่วยลุงลุงกูทำงานอยู่คนเดียวไอช่องนี้ไม่ช่วยช่องนี้ก็เดือดร้อนเสียทำไมกูไม่ช่วยลุงเอาไอตือทำไมไม่ช่วยลุงไอตือทำไมเป็นอย่างนี้ แม่น้องชมพู่สวัสดีจ้านะคะสวัสดีค่ะ เก่งนะเธอเมื่อวานเธอพูดดีนะเนี่ยฉันไปเมื่อวานไม่ได้เข้าห้องแม่น้องชมพู่เพราะว่าเมื่อวานอยู่ในรถไปซื้อของแล้วก็ฟังไปด้วยเนาะฟังไปด้วยแล้วไม่ได้เอาหูฟังไปนะไปซื้อของก็ นี่อย่างกับคุยโทรศัพท์เนี่ยต้องหนีบซื้อของไปงี้นี่ ซื้อของไปแล้วก็ฟังอีแม่น้องชมพู่ไปอุ้ยพูดเก่ง พูดถูกต้องอ่ะถูกต้องสิ่งที่คนแม่น้องชมพู่พูดอ่ะถูกต้องละ เก่งจริงๆเก่งสมควรที่อาจารย์ชมแล้วว่าเธอเก่งนะคะอ่ะต่อนะคะทุกคนอ่ะอย่างช่องเมื่อวานนะช่องชัยชาแนล ช่องชัยชาแนลลงคลิปแค่ทุกคนมาดูนะคะ แต่ช่องมนโอมเนี่ยเขามีแอดมินของเขาไงเขามีแอดมินของเขาเนี่ยหูยเขาลงคลิปกระหน่ำ summer sale เขาไม่ได้เดือด ช่องชัยชาแนลเนี่ยเมื่อวานนะฮะทุกคนลงคลิปเพียงแค่หูยตอนนี้ต้องใครไวใครก็ได้นะคะเห็นไหมคะเมื่อวานชัยเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8คลิปใช่ไหมคะ8ช่องของ ปากแบเนี่ย ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลย FC ก็ถามทำไมไม่ลงคลิปก็ไม่ทันคนดูดูไม่ทันค่ะเพราะคนดูไปดูช่องอื่นไงพอดูช่องอื่นปุ๊บไอ้นี่โมเตชาปูนก็เกิดความน้อยใจเมียก็ไม่มีทุกคน8นาทีแล้วให้แอดมินถ่ายให้คนอื่นถ่ายเงี้ย8นาทีอ่ะกู8นาทีถ่ายปุ๊บ คุณจะต้องฉาบปูนเสร็จคุณก็ต้องทิ้งปูนที่ฉาบอยู่แล้วคุณเกิดอะไรขึ้นคะคุณก็ต้องมาอัพคลิปคุณรู้ไหมว่ากว่าการจะอัพคลิปมันต้องเกิดอะไรขึ้นกว่าจะอัพคลิปหนึ่งโหลดเข้าไปไม่อินเทอร์เน็ตอยู่ไหนอะอินเทอร์เน็ตอยู่นู่นก็ต้องวิ่งไปหาเราเตอร์ถ้าใช้อินเทอร์เน็ตมือถือก็ช้าต้องวิ่งไปหาเราเตอร์8นาทีปุ๊บก็ต้องทิ้งนะคะทิ้งที่กำลังเกลี่ยดินอยู่ที่กำลังฉาบปูนอยู่ทิ้งแล้วก็มาอัพโหลดแล้ววันหนึ่งคุณต้องโหลดกี่คลิป10คลิปก็วิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาเหนื่อยค่ะ ไหนจะเหนื่อยอีกเดี๋ยวพอวิ่งไปเสร็จเอาทำไมคลิปนี้ไม่มีแบล่ะทำไมคลิปนี้ไม่มีแบแบก็คงเหนื่อยพอการแบก็เลยไม่ค่อยได้อัพคลิป FC ก็ถามว่าทำไมแบไม่อัพคลิปแบบอกแบเหนื่อย แล้วปลูกต้นมะม่วงเนี่ยแบเคยพูดไปตั้งนานแล้วว่าการปลูกต้นมะม่วงเนี่ย คนพรวนดินเนี่ยเป็นคนสวนที่น่าสงสารมากๆเลย คนสวนนี่ทนุบำรุงต้นมะม่วงทนุบำรุงต้นมะม่วงแต่ต้นมะม่วงนั้นไม่ได้กินคนสวนไม่ได้กินผลผลิตจากต้นมะม่วง แต่คนที่ได้กินผลผลิตจากต้นมะม่วงจริงๆคือเจ้าของที่คือต้นมะม่วงถูกไหมคะ เจ้าของที่ต้นมะม่วงต้นนี้สีเหลืองอร่ามอยู่กลางท้องนานาดงดอกเนี่ยเจ้าของที่คือใครคะ ใช่ แบ๊ก็หงุดหงิด หลายคนก็หงุดหงิดยูทูบเบอร์ก็โอ้โหแต่ละคนหงุดหงิด คลิปฉันก็ได้น้อยแต่โอ้โหฉันไม่มีแอดมินเหมือนคนอื่นนี่ใช่ไหมคะไหนล่ะไอ้ตือฮวนอยู่ไหนล่ะไอ้ตือฮวนอยู่ไหน ไอ้ตือฮวนไม่เห็นมาใส่รองเท้าโบ๊ทรองเท้าโอ๊กเนี่ยฉาบปูนเลยแล้วไอ้ตือฮวนอยู่ไหนมาดูคลิปไอ้ตือฮวนสิคะ ดูซิไอ้ตือฮวนอยู่ที่ไหนดังนั้นมันเกิดความเหลื่อมล้ำในสังคมมันเกิดความเดือดร้อนมันเกิดฉันได้เยอะเธอได้น้อยใช่ไหมคะตือฮวนไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นเดี๋ยวฉันจะนั่งนับคลิปของตือฮวนเมื่อวานให้กับ SC พอต่อได้ฟังนะคะ ตือฮวนเมื่อวานแล้ววันนี้หนักกว่าเมื่อวาน เล้าเตอร์หรือเล้าไก่คะเนี่ยเล้าไก่นะคุณพี่นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27คลิป ท่านผู้ชม1วันมี24ชั่วโมงตือฮวนลงไป27คลิปเมื่อวานแสดงว่า1ชั่วโมงเนี่ย ไม่รวมเวลาหลับเวลานอนมานะคะทุกคน มันลงชั่วโมงแล้วเกือบครึ่งชั่วโมงเนี่ย1คลิปครึ่งชั่วโมง1คลิปเลย วันนี้นะคะวันนี้ตือฮวนนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27วันนี้ครึ่งวันตือฮวนลง27คลิปทุกคน ยังไม่ถึง24ชั่วโมงไอ้ตือฮวนลงคลิปไป27คลิปไอ้ตือฮวนทำงานอะไรกันแน่ หรือใช้เพียงยูทูบเบอร์นั้นเป็นงานหลักลง24 27คลิป แล้วไอ้ตือฮวนเนี่ยจะเอามือไหนไปจับใครนะคะ การช่วยงานคนอื่นเขา จะช่วยงานคนอื่นเขาก็ขับรถไปซื้อกับข้าวมาแจกเขา นะคะลงแรงไม่ลงแรงเพราะวันหนึ่งเนี่ย27คลิปแสดงว่ามึงก็ต้องนั่งอัพคลิปทั้งวันนะมึงต้องนั่งอัพมึงต้องนั่งโหลดมึงต้องนั่งหามึงต้องนั่งฟังดังนั้น จำเลยถึงอารมณ์ไม่ดีไง จำเลยถึงอารมณ์ไม่ดีไม่กูทำงานอยู่คนเดียวเลย และคนงานในนาดงดอกของจำเลยมีแต่สวสลวจะไปทำอะไรได้เด็ดดอกไม้เด็ดต้นไม้ทำอะไรก็ทำใบสีทำนู่นทำนี่ทำนู่นทำอะไรนะคะเด็ดดอกไม้ปลูกต้นไม้ถายหญ้ากักตุง เป็นไงและคนใช้แรงงานมันมีใครคะ ปากแบไอ้มืดไอ้สองมืดนะฮะสามแอดมินก็ทำไม่ได้ จำเลย ไอ้บ้านนอกก็ทำไม่ได้แล้วก็แก่แล้วนะฮะทำไม่ได้ เหนื่อย พอเอาปูนมาลงปุ๊บ รถปูนมาอีกแล้วยูทูบเบอร์ถอนหายใจเฮือกเลย แม่งตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้คอนเทนต์ที่กูได้อย่างเดียวคือคอนเทนต์อะไรคะทุกคนคอนเทนต์ฉาบปูน ทั้งวันเนี่ย2 วันเต็มเต็มคอนเทนต์ฉาบปูน ไอตือฮวนนั่งอยู่ในศาลานั่งอัปโหลดคลิปชั่วโมงละ2คลิปชั่วโมงละ3คลิป มันไม่ใช่แค่นั้นนะการจะอัพคลิปมันแสดงว่าคุณจะต้องไปดูช่องเขาก่อนและไอ้ตือฮวนมันจะเอามือไหนไปจับของคะมันจะเอามือไหนไปจับนู่นจับนี่มันจะต้องดูคลิปอัพคลิปอัพคลิปเปิดรายได้มันนู่นนี่นั่นนะคะ เป็นเวลาทองของไอ้ตือฮวนดูดคลิปยายตายดูดคลิปไตแต่ดูดคลิปป้ายยานดูดคลิปคนนั้นดูดคลิปดำแจ๊ะดูดคลิปคนนั้นมาชนคนนี้มันเอาเวลาไหนคะ มันเอาเวลาไหนไปทำ ชาวสวนผู้น่าสงสารก้มหน้าก้มตาทำงานอย่างเดียวเลยค่ะ คนอื่นนี่นะคะ ยูทูบเบอร์ของจำเลยนะคะส่วนไอ้ฟากฝั่งไอ้หมอปลอมไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้เตี้ยนั่งไลฟ์สดทั้งวันเลยค่ะ เดี๋ยวฉาบเดี๋ยวก็ทุบมีแนวว่าจะทุบค่ะคุณแม่อภรส่วนไอ้เตี้ยหมอปลอมนะคะยูทูบเบอร์สายรอบนอก นั่งไลฟ์สดอยู่ในห้องแอร์ทั้งวันเลยวันหนึ่ง 3-4 รอบวันหนึ่ง 3-4 รอบช่องไอ้พี่น้องเอ้ยเปิดรถเปิดแอร์เปิดแอร์ค่ะเปิดแอร์แล้วก็ไลฟ์สด ไลฟ์สดอยู่ในนั่นนะอยู่ในรถทั้งวันทั้งคืน ส่วนไอ้คนที่ฉาบเนี่ยมันก็ต้องฉาบไปมันถึงเกิดความน้อยใจว่าฉันเนี่ย เป็นยูทูบเบอร์ที่เรียกว่าปลูกต้นมะม่วงให้เขาจริงๆจำเลยหงุดหงิดไงงานก็ต้องเร่งจำเลยก็ไม่รู้จะเร่งงานไปไหนงานฉันต้องเร่งงานนี้อาจจะเป็นงานสุดท้ายของฉันก็ได้เอาจำเลยก็ต้องคิดเอางานเนี้ยมันอาจจะเป็นงานสุดท้ายของฉันก็ได้ฉันต้องรีบหน่อยต้นมะม่วงมันต้องเสร็จก่อนเพราะว่าต้นมะม่วงนี่ไม่รู้ฉันจะได้ดูแลหรือเปล่าหรือเจ้าของอาจจะเป็นภรรยาหรือเปล่าหรือเจ้าของอาจจะเป็นเจ้าของอาจจะเป็นสวในนั้นช่วยกันดูหรือเปล่าก็ต้องเลยรีบต้องใช้บารมีล็อตสุดท้ายเขาเรียกว่านี่คือการใช้บารมีล็อตสุดท้าย FC ก็ต้องอะไรคะทุกคนแห่เอาปูนมาลงรีบที่สุด ถ้าไม่ทำโอกาสนี้แล้วจะทำโอกาสไหนใช่ไหมคะ FC ต้องรีบที่สุดนะคะเบิกเงิน FC มาเนี่ยมาลงกันตอนนี้8 นาที8 นาทีแต่ละช่องโอ้โหปั่นยอดไลค์ยอดวิวกันแต่ละช่องแต่ละช่อง เนี่ย จำเลยที่ทีนี้พอปั่นขนาดเนี้ย นะคะตัวของจำเลยก็ต้องมีอารมณ์โมโหไงโมโหหลายอย่างหงุดหงิดฉันทำงานเนี่ยฉันทำงานไม่เสร็จเนี่ยแล้วเดี๋ยวอีพวกนั้นก็ไปว่าอีกว่าทำงานไม่เสร็จฉาบปูนยังไม่เสร็จ ก็เหลืออีก3 วันฉาบปูนยังไม่เสร็จพญานาคยังไม่ได้ทาสีเลยอะค่ะนะคะทำกันแบบ แบบ ไม่มี plan เนาะทำกันไปแบบตามมีตามเกิดอะทำไปก็ตามมีตามเกิดอะแล้วทีเนี้ย นะฮะไอ้ฝ่ายข้างล่างอ่ะข้างนอกแม่งก็ได้รายได้อะตีตีตีอย่างเดียวไอ้ตือก็ดูดคลิปอย่างเดียวไอ้ปากแบก็ได้แค่8คลิปก็ยังไม่ถึงปากแบเมื่อวานเนี่ยได้ไม่กี่คลิปเองวันนี้ปากแบก็เริ่มมั้งสิเดี๋ยวมันจะไม่มีใครทำงานพอเริ่มได้อย่างเงี้ยไม่มีใครทำงานนี่กว่าจะถึงวันที่10นะคะ